เปิดเรียนนะครับเปิดเรียนปกตินะครับก็ช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือนะครับให้มันเหลือน้อยที่สุดถ้าเป็นไม่ได้เก็บได้เก็บเลย พวกไม้ลูกชิ้นเนี่ยอะไรพวกนี้สำคัญด้วยนะครับช่วยๆกันเก็บขยะด้วยนะครับขอบคุณมาก เออไอบอลเขาบอกว่าสุวิทย์อ่ะสุวิทย์โกรธเราสองคนเว้ยเออไอไอคนชื่อบอลมันพิมพ์มาบอก โอ้โกรธก็ไม่ว่าอะไรเออกูด่าขนาดนี้มันก็ต้องว่าอยู่แล้วแหละ โอ้อ่ะก็เดี๋ยวพิธีการต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบรางวัลครับ
บัลลังก์ดอ บัลลังก์ดออยู่ไหน บัลลังก์ดอ โอเค สุดยอดครับ บัลลังก์ดอครับสุดยอดมาก สุดยอดมากครับบัลลังก์ดอ โอ้ ฮะ <laughs> บัลลังก์ดอครับของแท้ครับ มาเอาแชมป์ที่บ้านสมใจอยากครับบอสนัทครับ เอาหูหญิงสวยมาก
อ่ะก็ก่อนอื่นเลยครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการมอบรางวัลนะครับ
หญิงสวยมากหญิงสวยมาก โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดมาก
ก่อนอื่นเลยครับต้องขอกราบเรียนเชิญครับท่านผอ.ครับพงษ์วัชรินทร์จันเทศ
สวัสดีครับเกตครับสุดยอดมากครับโอ
ผู้อำนวย้การโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้าครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
สวัสดีครับสุดยอดมาก สนุกมากครับ
น้องได้ครับน้อง
รางวัลแรกครับที่เราจะทำการมอบรางวัล
น้องไอ้ไปไอ้ยังก็โคจสาร
อ๋อครับ
นั่นคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับหรือ
ไอ้กีฬาราชภัฏ
อ๋อ
รางวัลรองชนะเลิศ
พอดีเลยครับ
อันดับอันดับแรกครับผมกราบเรียนเชิญท่านผอ.ด้วยครับ
ปณิสาก็ ปลายปลายปีเนาะ
อ่ะนี่ครับทีมงาน
ปลายปีครับ
ครับครับ
ครับจัด
ปณิสาปลายปี
ยี่แปดยี่เก้าครับ
พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ธันวา
แล้วก็นักกีฬาพร้อมนะครับ
ยี่สิบเก้าธันวาที่ท่าแกนะ
ครับผม
ตอนนี้ท่านผอ.
เออเจอเดี๋ยวเจอบิ๊กเกตได
กำลังเดินทางมาแล้วนะครับ
้ครับผม สุดยอดมากครับ
นี่คือช่วงสุดท้ายนะก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับรวมไปถึง ผู้สนับสนุนนะครับทุกป้ายในวันนี้ครับที่มาสนับสนุนรายการสว่างแสง X เสี่ยหนึ่งบ้านเขว้านะครับ นะครับอ่ะตรงนู้นพร้อมไหมครับอ่ามอบรางวัลพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วบอบอกได้เลยนะครับ
สุดยอดท่านผอ สนุกครับ
พร้อมไหม ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านผอ.พงษ์วัชรินทร์จันเทศผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้าครับเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับหรือรางวัลรองชนะเลิศครับขอกราบเรียนเชิญครับและขอเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศครับในรายการ นี่แหละครับสว่างแสง X หนึ่งบ้านเขว้า ตกเป็นของปนิสาเฟอร์นิเจอร์ X น้องมะนาว นี่นะครับมาแข่งขันมาสองวันนะครับ วันนี้พวกเขามาเข้ามาเจอกับน้องเชลซี ถ้าเปรียบเสมือนอ่าน้องเชลซีเนี่ยคือเป็นจ่าภาคีแห่งวงการฟุตบอลเดินสาย นะครับอ่านี่นะครับโอ้วันนี้พวกเขาสามารถทำได้นี่นะครับมาจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับที่พวกเขาทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับครับรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับมาเกียรติยศจากท่านผอนะครับพงษ์วัชรินทร์จันเทศนะครับผอโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้านะครับ ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับปนิสาเฟอร์นิเจอร์ X น้องมะนาวด้วยครับ นี่คือรางวัลรองชนะเลิศครับปีแรก อ่าพวกเขาทำได้และต้องขอขอบคุณครับท่านผอพงษ์วัชรินทร์จันเทศด้วยนะครับ ลำดับต่อไปครับ จะเป็นการประกาศรางวัลครับเริ่มจากรางวัลดาวซันโวก่อนเลยขอกราบเรียนเชิญครับเสี่ยหนึ่งบ้านเขว้านี่นะครับมาผู้สนับสนุนอ่ะโอเคครับมาสักครู่ ว่าจะไหนครับ นี่ครับเรียนเชิญเลยครับคุณเชิญหนึ่งครับเชิญเลยครับอ่านี่นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมงาน นับตั้งแต่รอบแปดทีมนะครับสำหรับรางวัลดาวซันโวนะครับก็จะมี รองเท้านะครับทองคำแล้วก็ นี่ครับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทนะครับและรางวัลดาวซันโวครับอยู่กับแชมป์ครับตกเป็นของ สายทรพีณชพงษ์เย ประดิษฐ์ครับ โอ้ เหลือเชื่อ น้ำขายก็ได้ตังค์แถมได้ดาวซันโวอีก สองพัน โอ้โหนี่นะครับสำหรับสไปครับณัฐพงษ์ยิ้มประดิษฐ์นี่ครับขอกราบเชิญเสี่ยหนึ่งบ้านเขว้าครับมาเป็นผู้มอบรางวัลครับ นี่ครับรับไป สองพัน ครับมาพร้อมรองเท้าทองคำครับสำหรับรางวัลดาวซันโว แล้วก็เสี่ยหนึ่งบ้านเขว้าอยู่ต่อได้เลยนะครับ รางวัลต่อไปครับนักเตะยอดเยี่ยม Man of the Tournament ครับมาประจำรายการสว่างแสง X เสี่ยหนึ่งบ้านเขว้า ตกเป็นของ กัปตันทีม น้องเชลซีวัสบลเชียพาน นี่แหละครับมาสำหรับเจ้ายาวเซาหลินครับ มาวันนี้กลับมารับใช้น้องเชลซีเอ็กซ์HimHimครับมาแล้วฟอร์มเนี่ยโดดเด่นเลยทีเดียวครับทีมงานเล็งเห็นแล้วนี่แหละครับมารับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมครับเงินรางวัล สองพัน พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับเสี่ยหนึ่งบ้านเขว้าด้วยนะครับมาที่มาเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ และเหลือรางวัลเดียวครับรางวัลสุดท้ายครับเรียนเชิญเลยครับนักกีฬาครับทั้งหมดครับ ใช่ปะ นี่ครับนักกีฬาครับทั้งหมดเลยครับ รางวัลต่อไปครับ รางวัลชนะเลิศ ผู้ที่จะมามอบรางวัลครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเขว้า นะครับท่านชัยกฤษเจนชัยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ นี่ครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิจะเป็นผู้มอบรางวัลครับมารางวัลสุดท้าย เอาละครับ เรียนเชิญครับนักกีฬาทั้งหมดครับเข้าที่ประรำพิธีได้เลยครับ อ่าแล้วก็บรรดาเมียเมียรวมไปถึง นักกีฬาวอลบอสนะฮะผู้กองโอ นะครับเรียนเชิญเลยครับไปนะครับมาถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ และ รางวัลครับสุดท้าย ในรายการครับ สว่างแสง X เสี่ยหนึ่งบ้านเขว้า แชมเปี้ยนในรายการครับคว้ารางวัล ห้าหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ตกเป็นของ HimHim แม่สอดเอ็กน้องเชลซี ดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับการกลับมาครั้งนี้ครับสำหรับน้องเชลซีของบอสนัทนี่แหละครับมากลับมาคว้าแชมป์ในบ้านได้ครับในปีนี้ อาจจะเป็นปีแรก แต่อาจจะไม่ใช่ปีสุดท้ายก็ฝากกับพ่อแม่พี่น้องครับชาวชัยภูมิด้วยครับกับรายการสว่างแสงเอ็กเซียหนึ่งบ้านเขว้า นะครับมาครั้งต่อไปอาจจะขยับไปรางวัลก็เป็นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงครับและนี่คือรางวัลสุดท้ายนี่ครับยินดีกับน้องเชลซีด้วยและต้องขอขอบคุณครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิท่านชัยกฤษนะครับเจนชัยสำหรับ การมามอบรางวัลครับที่เสียสละเวลามามอบรางวัลด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ วันนี้ครับหมดหน้าที่ผมแล้วครับบอล อาร์ ที วี และอินดี้สเตฟานครับต้องกราบขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับปีหน้าฟ้าใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ